ต่อการกระทำความผิดทั้งเป็นการทุจริตเชิงนโยบายนะครับทั้งผิดพรบวินัยการเงินการคลังผิดทั้งพรบเงินตราแต่เขาก็ยืนยันจะทำให้จนได้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนแล้วไงเขาจนกระดานแล้วเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้สภาวะเศรษฐกิจเป็นไงฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีนะครับปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไปพร้อมๆกันเป็นไงบ้างฮะเห็นหรือยังผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยไม่ส่งก็สุด จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นการเคลื่อนไหวของผบ.เหล่าทัพตั้งแต่ช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ช่วงเทศกาลสงกรานต์เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วเสร็จเนี่ยปรากฏว่าผบ.เหล่าทัพเงียบกริบ
วันนี้วันปีใหม่ อยากจะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและชาวอีสานทุกๆคน มีความสุขความเจริญขอให้ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและมีกำลังกลับไปทำงานต่อ ตราบใดที่พี่น้องชาวอีสานก็ทิ้งคอยคอยก็บ่ทิ้งเจ้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ก่อนหน้านี้เศรษฐาทวีสินได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับผู้สื่อข่าวที่ประเทศฝรั่งเศสนะเรื่องของการรัฐประหารว่าที่ผ่านมาถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะโดนยึดอำนาจหรือไม่ก็โดนยุบพรรคเศรษฐาทวีสินก็ยอมรับ นะครับว่าเขาไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้พอไปถามสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สุทินคลังแสงก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าคุมสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้พอไปถามผู้บัญชาการทหารบก นะครับปรากฏว่าผู้บัญชาการทหารบกปัดตอบเรื่องนี้เดินหนีเศรษฐาทวีสินก็พยายามเชิญผู้บัญชาการทหารบกและก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะถึงสองครั้งไปพบทำเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนการรัฐประหารและเหมือนสมัยทักษิณชินวัตรก่อนการรัฐประหารคือเรียกผู้บัญชาการทหารบกเข้าไปหาเข้าไปใกล้ตัว หลังจากที่เกิดข่าวการรัฐประหารอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจระหว่างการเกิดเหตุการณ์รัฐประหารนะครับหรือก่อนการเกิดรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนกันอย่างกับแก่ นะครับประการแรกทหารเกิดความไม่พอใจนะครับเรื่องการจัดซื้อ อุปกรณ์งบประมาณของกองทัพนะครับสองทหารเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ นะและประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือกองทัพเงียบกริบ และเกมที่น่าสนใจคือ มีการบีบให้มีการปรับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมเรียนหุ้นส่วนตลอด เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเป็นพลเรือนเมื่อไหร่ โอกาสจะเกิดการรัฐประหารหนึ่งเกิดขึ้นได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมัยทักษิณนะก็โดนยึดอำนาจสมัยยิ่งลักษณ์ นะก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมโดนยึดอำนาจสุทินคลังแสงตอนนี้เริ่มเห็นอาการ มวยมันออกอาการและชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วก็การซ้อมรบของทหารที่ซ้อมด้วยกระสุนจริงเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นะผมเห็น ทหารเคลื่อนไหวรถถังโผล่ในช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ ทัพเรือก็มีการปล่อยคลิปออกมาอย่างต่อเนื่อง มันสะท้อนให้เห็นเหตุการณ์บางประการที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ทัพเรือคราวนี้ที่คลิปที่ปล่อยออกมานี่แสบนะ โจมตีเรือประมงนะครับไม่รู้ว่าใครที่เคยปราศัย นะเรื่องของเรือประมงว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาเรือ เอ่อ ทำการสู้รบกันแล้วเรือดำน้ำต้องยกเลิกเขาใช้เรือประมงในการสู้รบกองทัพเรือก็เลยจัดให้โจมตีเรือประมงกองทัพเรือก็แสบเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ส่งสัญญาณทางการเมืองได้ดี นะครับสถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะ นะอาจารย์วันชัยสอนสิริเมื่อก่อนหน้านี้ก็บอกโอ้ยเศรษฐาอยู่ยาวเศรษฐาอยู่ยาวอยู่ยาวแน่นอนไปไปมามาตอนนี้อาจารย์วันชัยก็ยอมรับเสาห้าแรง มีโอกาสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสูงใครก็ทัดทานไม่ได้ นะครับโหนพินโยนะก็พูดลักษณะเดียวกันนะการเปลี่ยนแปลงรอบนี้มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงธรรมดาเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงยาวไปถึงองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอืมหมอดูเหล่านี้แม่น นะครับลองดูกันแล้วกันนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่ปกติอะไรก็เกิดขึ้นได้นะบางคนถามว่าจะปฏิวัติใช้กำลังหรือไม่ใช้กำลัง สถานการณ์จนถึงขณะนี้นะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของพิธาที่ถูกคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับและพรรคก้าวไกลว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและให้หยุดการกระทำและอยู่ในระหว่างการ ยื่นให้มีการฟ้องให้มีการยุบพรรคแต่เขายังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนื่องและหน้าสลอนกันอยู่ทั้งที่มีโทษนะฮะถึงขั้นสูงสุดประหารชีวิตในขณะที่ทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันในเวียดนามเข้าประหารชีวิตทักษิณโดนไปสามคดีรับสารภาพว่าทุจริตจริงก็ออกมาหน้าระรื่นและยังไม่ยอมจ่ายเงินนะฮะเรื่องของ Exim Bank นะฮะที่ปปช.ได้ยื่นต่อกระทรวงการคลังให้เรียกร้องความเสียหายไปยังทักษิณชินวัตร ตอนนี้เขากำลังหน้าลื่นทั้งสองกรณีเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและอีกกรณีหนึ่งถึงเรื่องของเงินดิจิทัลนะปรากฏว่าปปช.ชี้แล้วนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการเสี่ยงต่อการกระทำความผิดทั้งเป็นการทุจริตเชิงนโยบายนะครับทั้งผิดพรบวินัยการเงินการคลังผิดทั้งพรบเงินตราแต่เขาก็ยืนยันจะทำให้จนได้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนได้ไงเขาจนกระดานแล้วเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้สภาวะเศรษฐกิจเป็นไงฮะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีนะครับปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สวคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไปพร้อมๆกันเป็นไงบ้างฮะเห็นหรือยังผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยไม่ส่งก็สุด จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระพุทธบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน